ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแมนยูกุมขมับเชลซียืนกรานขอค่าตัวเมาส์ตามที่ตั้งเอาไว้ ฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนระบุเชลซีไม่คิดที่จะต่อรองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อลดราคาของเมสันเมาส์กองกลางชาวอังกฤษให้กับอีกฝ่ายและต้องการค่าตัวตามที่ตั้งเอาไว้ที่ 70 ล้านปอนด์เท่านั้นตามการเปิดเผยของฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวชื่อก้อง เมาส์ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาแต่ถ้าเอาแค่ช่วงไม่กี่วันมานี้แมนยูไนเต็ดคือทีมที่มีข่าวกับดาวเตะวัย 24 ปีมากที่สุดหลังจากว่ากันว่าเอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงชื่นชอบสไตล์ของเมาส์เป็นพิเศษซึ่งทีมดังแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่อยากจ่ายเงินมากเท่าไหร่นักกับดีลนี้ อย่างไรก็ตามโรมาโนเผยว่าตอนนี้เชลซีมีจุดยืนว่าจะไม่ทำการเจรจาเพื่อลดค่าตัวให้แต่อย่างใดซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อเขาอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้โรมาโนเสริมว่าสถานการณ์ยังมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนไปได้ในช่วงไม่กี่วันต่อจากนี้เพราะทั้งตัวเมาส์เองก็อยากย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดมากๆแถมตอนนี้เขาก็เหลือสัญญากับเชลซีจนถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นทำให้สิงห์บลูอาจจะต้องรีบขายเขาเพื่อที่จะมีเงินเข้ากระเป๋าบ้างไม่อย่างนั้นก็จะเสียเขาไปแบบฟรีๆในช่วงกลางปีหน้า แฉผีอาจจ่ายค่าเหนื่อยเมาส์แพงกว่าบรูโน่เดอะซันแทบรอยจอมสารแหน่อ้างว่าเมสันเมาส์กองกลางของเชลซีอาจเรียกร้องค่าเหนื่อยมากกว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสหากย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมาส์ปัดข้อเสนอการต่อสัญญากับเชลซีไปตอนเดือนสิงหาคมและกันยายนปีก่อนแม้ได้ค่าเหนื่อยเพิ่มจากเดิม 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์พร้อมสัญญายาว 5 ปีบวก 1เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทีมจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เสนอต่อสัญญา 1 ปีจนถึงปี 2025 พร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยก้อนโตแต่เขาก็ยังไม่ตกลงท่ามกลางกระแสข่าวว่าเมาส์อยากได้ค่าเหนื่อย 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ค่าเหนื่อยระดับดังกล่าวหากเมาส์ย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ดจะทำให้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้ค่าจ้างแพงสุดของสโมสรเลย ไม่เท่านั้นจำนวนดังกล่าวยังมากกว่าที่แฟร์นันเดสรับกับยูไนเต็ด 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อีกต่างหาก ขณะที่มาคัส แรชฟอร์ดและอันโตนี่ก็ได้น้อยกว่าโดยทั้งคู่รับเงิน 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในเวลานี้ อย่างไรก็ดีจำนวนดังกล่าวยังน้อยกว่ากาเซมิโร ราเฟล วารานและเจดอน ซานโชที่รับทรัพย์ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขณะที่ดาบิด เดเคอาได้อยู่ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในสัญญาปัจจุบัน แมนยูมีลุ้นมูอานี่ยอมรับใฝ่ฝันค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแลนดาวโคโลมัวนี่กองหน้าไอทักแฟรงก์เฟิร์ตยอมรับว่าใฝ่ฝันค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีก โคโลมัวนี่กลายเป็นนักเตะเนื้อหอมหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแฟรงก์เฟิร์ตท่ามกลางข่าวลือเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ด ล่าสุดหัวหอกวัย 24 ปีให้สัมภาษณ์กับคาเนลฟุตบอลคลับยอมรับว่าอยากย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเช่นกัน น่าปลื้มนะที่มีข่าวว่าเปแอสเชสนใจ เช่นเดียวกับสโมสรใหญ่อื่นๆ ไม่ใช่เพียงเพราะคุณมาจากปารีสและเติบโตขึ้นที่นั่น และควรเล่นให้กับเปแอสเชโดยอัตโนมัติ โคโลมัวนี่กล่าว ใครบ้างที่ไม่ฝันเล่นในพรีเมียร์ลีก มันเป็นหนึ่งในลีกที่ดีที่สุด ทุกคนฝันถึงมัน นี่คือความฝันในวัยเด็กของผม แต่ผมไม่ได้ค้นหาสโมสรที่สมบูรณ์แบบ หรือสโมสรที่ดีที่สุดในโลก ผมกำลังมองหาสโมสรที่จะทำให้ผม มีโอกาสที่จะสามารถแสดงตัวเอง มีโอกาสลงเล่นและที่สำคัญที่สุด คือให้ผมเติบโต ช่องว่างเยอะเกิน โคชี้ต่อให้แมนยูได้เคนและไรซ์ก็ยากจะโค่นบัลลังก์ซิตี้ แอนดี้โคออกโรงเตือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าพวกเขาคงยังไม่อาจคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แม้ว่าจะคว้าตัวแฮร์รี่เคนและเดแคนไรซ์ ยูไนเต็ดพ่ายกับแมนซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศของ FA ครับ ซึ่งทำให้พวกเขาจบลงด้วยตำแหน่งแชมป์คาราบาวคัพเพียงรายการเดียวเท่านั้น คาดกันว่าปีศาจแดงวางตัวเคนและไรซ์เป็นเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อยกระดับทีมกลับไปลุ้นแชมป์อีกครั้ง อย่างไรก็ดีโคมองว่ายูไนเต็ดไม่ควรเสริมทัพในลักษณะดังกล่าว ซึ่งจะทำให้พวกเขาต้องหาตัวแทนในอนาคตอันใกล้ หากแฮร์รี่เคนอยากย้ายออกจากท็อตแนมและยูไนเต็ดอยากจ่าย 80 กว่าล้านปอนด์ไปกับนักเตะอายุ 29 ที่กำลังจะครบ 30 มันก็แล้วแต่พวกเขา เขากล่าวกับบอยสปอร์ต สำหรับผมยูไนเต็ดต้องตัดสินใจว่าพวกเขาจะคว้านักเตะระดับซีเนียร์อย่างกาซิเมโรเพื่อประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว หรือจะสร้างทีมเพื่ออนาคต หากซื้อเคนคุณก็ต้องหาตัวแทนของเขาในอีก 2 ปี ยูไนเต็ดทำแบบนั้นมานานเกินไปแล้ว นับตั้งแต่โรบินฟานเพอร์ซี่เข้ามาเล่นอยู่ 2 ปี ลองดูอย่างซิตี้ตอนพวกเขาคว้าเออร์ลิงฮาแลนด์ในอายุ 22 พวกเขาจะสามารถเก็บไว้ใช้งานได้สัก 5 ปี ก่อนจะขายทำกำไร ขณะที่ยังใช้ประโยชน์เขาได้ โคกล่าวเสริมว่านโยบายเสริมทัพเพื่อความสำเร็จในทันทีจะส่งผลกับคุณอย่างรวดเร็ว เพราะคุณจะต้องทดแทนนักเตะอายุมากเหล่านั้น ถึงยูไนเต็ดซื้อเคนและคนอย่างเดแคนไรซ์พวกเขาก็ยังไม่อาจคว้าแชมป์ลีกได้ทันที เพราะระยะห่างกับซิตี้มันมากเหลือเกิน นักเตะ2คนจะสามารถยกระดับทีมได้ แต่พวกเขาก็คงไม่อาจแซงซิตี้ ทุกคนพูดถึงการคว้าแชมป์ลีกของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ แต่พวกเขาก็พังภาพลงมาเพราะซิตี้เป็นทีมที่ดีกว่าและมีนักเตะที่ดีกว่า ผีร่วมวงสนคว้ากูเตียเรสเด็กเทพชิคาโก เดลิเมลรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่เฝ้าจับตาดูพัฒนาการของไบรอัน กูเตียเรสกองกลางดาวรุ่งจากชิคาโกไฟ กลาสโกเรนเจอร์เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจในตัวกูเตียเรส อย่างไรก็ตามการขอ Work Permit ในสหราชอาณาจักรเพื่อนักเตะอาจเป็นเรื่องยากโดยข้อจำกัดที่อาจเกิดขึ้นบริเซียดอร์ทมุนด์ อาร์เบไลป์ซิกและกิโรนาหวังสบโอกาสแย่งคว้าตัวไปร่วมทัพและจะไม่มีปัญหาในการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ทีมชาติสหรัฐอเมริกาอยู่ 20 รายนี้ กูเตียเรสกำลังค้าแข้งในศึกเมเจอร์ลีกเป็นฤดูกาลที่ 4 แล้ว และได้รับโอกาสลงสนาม 15 เกมในลีกซีซั่นนี้ เขาลงเล่นให้ชิคาโกไปแล้วทั้งสิ้น 74 นัด และได้รับการพิจารณาติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดใหญ่จากผลงานที่น่าประทับใจ ด้วยความสำคัญที่มีต่อสโมสรทำให้ชิคาโกไม่ปล่อยกูเตียเรสไปเล่นให้สหรัฐอเมริกาในศึกฟุตบอลโลก U20 ซึ่งกำลังแข่งขันในขณะนี้ ได้กลิ่นความเจริญ กาเซมิโร่โอผีเจ๋งกว่าเดิมซีซั่นหน้า การอส กาเซมิโร่กองกลางอิทธิพลสูงของแมนยูไนเต็ดเชื่อว่าฤดูกาล 2022-2023 คือการเริ่มต้นที่ถูกต้องของเส้นทาง ทวงความยิ่งใหญ่สู่โอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมมั่นใจซีซั่นหน้าศักยภาพจะเจ๋งกว่าเก่าอีก ปีแรกของมิดฟิลด์วัย 31 กะรัตใต้บังเหียนผู้จัดการทีมเอริก เทน ฮากสามารถช่วยทีมคว้าตัวแชมเปี้ยนลีกแชมป์คาราบาวคัพและถึงนัดชิง FA คัพเสียดายที่พลาดท่าต่อแมนซิตี้ 1-2 บทสรุปที่ออกมาถือว่าน่าพอใจ แล้วดาวเตะบราซิเลียนก็ปลุกเร้าทุกฝ่ายเดินไปในทิศทางเดิม เพราะคลำถูกทิศแล้ว มันจริงอย่างที่สุดว่าเรามาถูกทางกำลังขาขึ้นเติบโตไปด้วยกันทั้งทีม การเปิดปากผ่าน MUTV ผมเชื่อว่าที่เรามาถึงตรงนี้ได้เพราะหัวจิตหัวใจแข็งแกร่งของผู้จัดการทีม และวิธีการที่แกอยากเห็นเราเล่น เป็นเรื่องจริงว่าในแง่ของฟุตบอลมันออกมาดีมากๆ ต่อให้ช่วงแรกจับทางอยู่ มาถึงตอนนี้ทีมมีปรัชญาฟุตบอลของตัวเอง แต่เมื่อคุณพูดถึงเรื่องฟุตบอลมันจะยากหน่อยในการตั้งไข่ เมื่อผู้จัดการทีมค่อนข้างใหม่ ถึงตอนนี้อยู่ด้วยกันมาเต็มฤดูกาล เห็นตัวอย่างทีมอื่นที่อาศัยเวลาระยะหนึ่ง ถึงเริ่มได้แชมป์อย่างแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลและเชลซี หากเปลี่ยนผู้จัดการทีม ดังนั้นเราจำเป็นต้องก้าวไปแบบขั้นต่อขั้น ค่อยๆเติบโตและพัฒนาไป แน่นอนฤดูกาลหน้ามันสำคัญมากที่เราต้องรักษาการเติบโตนี้ไว้ ไมก้า ริชาร์ดอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกปากแนะนำท็อตแนมฮอสเปอร์ให้ปล่อยตัวแฮร์รี่เคนเพื่อระดมทุนเสริมทัพให้กับกุนซือคนใหม่ อนาคตของเคนกำลังเป็นประเด็นที่ต้องจับตามอง เมื่อเขายังเหลือสัญญากับไก่เดือยทองอีกเพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้น เชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดต่างก็หมายตาเคนอยู่ โดยท็อตแนมก็จะทำเงินได้จำนวนมากหากขายแข้งรายนี้ ท็อตแนมถูกคาดหมายว่าจะได้อังเก้ ปอสเตโคกลูมาคุมทัพในเร็วๆนี้ ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่ากุนซือรายนี้จะจัดการกับเคนอย่างไร ริชาร์ดถูกถามผ่าน BBC Radio 5 Live ว่าปอสเตโคกลูควรย้ายเคนออกไปหรือไม่ ซึ่งเขาก็ตอบว่าเขาต้องปล่อยตัวแข้งรายนี้ออกไป เขาต้องระดมทุนให้ได้มากที่สุดจากนักเตะคนนี้เพื่อให้สเปอร์สามารถบูรณะทีมขึ้นมาได้ พวกเขาพึ่งพาเคนมากเกินไป ทุกครั้งที่มีใครทำประตูให้พวกเขา นั่นก็มักจะเป็นเคน เคน และเคน พวกเขาต้องมีอะไรมากกว่านั้น บางครั้งมันก็น่าผิดหวังที่ต้องดู เพราะเขาเก่งมากๆในบทบาทหมายเลข10 แต่คุณอยากให้เขาขยับขึ้นไปยืนสูงกว่านั้นในตำแหน่งหมายเลข9เพื่อสร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้ได้มากกว่าเดิม แต่บางครั้งเขาก็ต้องพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว มันมั่นใจว่าแฟนบอลสเปอร์คงบอกว่าคุณมอบทุกอย่างให้เราแล้ว มาขายเขาทำเงินดีกว่า แค่เอาเงินมาแล้วเริ่มต้นกันอีกครั้ง เอาเงินไปให้กุนซือคนใหม่ใช้ทำงานและปล่อยเคนออกไป แล้วปล่อยให้เขาแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเก่งขนาดไหนในก้าวต่อไป ริชาร์ดตั้งคำถามเพิ่มเติมว่าคุณจะเลือกแบบไหน ทำเงิน100ล้านปอนด์ซีซั่นนี้ หรือจะปล่อยไปแบบฟรีๆในปีหน้า เวสต์แฮมสนยืมปีกดาวรุ่งแมนยูเสริมแกร่งช่วงซัมเมอร์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอขอยืมตัวอามัด เดียโลปีกดาวรุ่งทีมชาติไอวอรี่โคสต์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีกไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ นับตั้งแต่ย้ายจากอตาลันตาในเกาโชเซียอิตาลีมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 19 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2021 เดียโลยังไม่สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดใหญ่ของพลพรรคปีศาจแดงได้เลย ตัวรุกวัย 20 ปีถูกแมนยูไนเต็ดปล่อยไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวกับกลาสโกว์เรนเจอร์ในลีกสกอตแลนด์เมื่อครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาโดยลงสนามไป 13 นัดยิงได้ 3 ประตู จากนั้นก็ย้ายมาเล่นกับซันเดอร์แลนด์ในปีนี้ และยิงได้ 14 ประตูกับทำไป 4 แอสซิสต์จาก 42 นัด รายงานข่าวอ้างว่าเดวิดมอยกุนซือเวสต์แฮมสนใจดีโลอย่างมาก และมองว่าจะคว้าตัวมาร่วมงานด้วยไม่ยากนัก เนื่องจากนักเตะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอริก เทน ฮากนายใหญ่แมนยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า สำหรับเดียโลมีโอกาสลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดไปเพียง 9 เกมซัดไป 1 ประตู หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ